ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาแนะนำพัดลมนะครับ DC ตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ถึกทน อันนี้ก็ใช้มาประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ ใช้ดีมากครับตัวนี้ เป็นพัดลม DC สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เผื่อมีคนสนใจเนาะ อยากลองหามาใช้ดู เป็นแบบคีบแบตนะครับ อันนี้พัดลมนี้เป็น สิบสอง โวลต์ สิบห้า วัตต์นะครับ ประหยัดไฟมากนะครับ นี่นะครับ สเปคของพัดลม ก็จะประมาณนี้เนาะ ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ สำหรับอยู่ไร่อยู่สวนนะ ที่จะใช้เป็นอยากได้ใช้พัดลมไว้ใช้นะครับ แนะนำเป็นพัดลมตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันประหยัดไฟกว่าพัดลมไฟบ้านนะครับ นี่ก็มันก็จะมีแจ็คมาให้นะครับ แจ็คเป็นแจ็ค DC แบบนี้เลย มีสายสีดำสีแดง แล้วก็เอาไปคีบแบต แต่อันนี้คือผมต่อเป็นแจ็คเสียบนะครับ ก็เอาง่ายๆก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ เป็นคีบแบตเอาง่ายกว่า สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ แบบกลัวทำไม่ถูกนะครับ ก็คีบแบตง่ายกว่านะครับ นี่ครับ มีเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็ตั้งเวลาได้นะครับ ปกติเหมือนพัดลมไฟบ้านทั่วไปนะครับ มีปุ่มชัดเจนนะครับ ใช้อยู่ได้อยู่สวนได้สบายเลย แล้วก็หมุนซ้ายขวาได้ปกติเลย ตัวนี้เป็นตัวทรงสูงนะครับ จะมีทรงสูงทรงสั้น ไอ้ทรงเตี้ยนะครับ ก็ซ้ายขวาลมแรงมากนะครับ ตัวนี้พอดีว่าผมปิดเสียงไว้นะ มันจะได้ไม่ดังมาก ใช้ดีใช้ทนครับ อันนี้ใช้มาประมาณเข้าปีที่สี่แล้วครับ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ก็มาแนะนำเผื่อใครกำลังมองหาพัดลมนะครับ คีบแบตเป็นอีกตัวนะครับที่น่าใช้มาก ใช้ดีมากครับ เดี๋ยวดูสเปคอีกรอบหนึ่งเนาะนี่ก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองเลือกหามาใช้ดูนะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับ ก็สงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ